ก็จริงๆ วันนี้ต้องก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทีมอิตาลีนะครับ ก็เขาเล่นได้ดีมากนะครับ นักกีฬาทุกคนของอิตาลีเนี่ยก็ได้โชว์ best performance เลย ก็สมแล้วที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ ก็พวกเราก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากที่ได้เล่นกับทีมชั้นนำของโลกขนาดนี้ อีกประการหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณนักกีฬานะครับ นักกีฬาทุกคนก็พยายามที่จะ เรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขนะในข้อผิดพลาดนะแล้วก็ทุกคนวันนี้ <laughs> ได้ลงเล่นหมดนะครับ แล้วก็พยายามที่จะโชว์ศักยภาพนะก็ได้เรียนรู้มากมายนะครับ ว่าการเล่นกับทีมชั้นนำของโลกแบบนี้เนี่ยเราควรจะต้องเล่นยังไง แต่เขาก็ทำได้อย่างเต็มที่นะครับ ถึงว่าเราจะไม่ได้เซตเลยสักเซตแต่ว่า โดยสกอร์โดยแต้มแล้วเนี่ยมันก็เป็นแต้มจากความเพียรพยายามแล้วก็ความตั้งใจ จากเด็กๆของพวกเรามาก แต่ก็ยังดีนะครับคือทุกคนก็ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บนะวันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือยังพยายามที่จะรักษารูปแบบการเกมการเล่นของเราไว้ได้อยู่นะครับ ก็คิดว่าทุกคนยังมี confidence แล้วก็มีความเชื่อมั่นในอีก 2 เกมข้างหน้าและคิดว่าเราจะโฟกัสไปในอีก 2 เกมข้างหน้าอย่างเต็มที่ แล้วก็จะดูแลเรื่องของการ บริหารจัดการตัวผู้เล่นให้ดีที่สุดนะครับ ก็ตอนนี้ต้องมีเวลาพัก 1 วัน พรุ่งนี้เราจะ Recovery แล้วก็ตรวจสอบสภาพร่างกายของนักกีฬา แล้วก็ในขณะเดียวกันก็คงจะต้องฝึกซ้อมในโครงสร้างพื้นฐานของทีมเราอะนะครับ ก็คงจะต้องเตรียมตัวกันอย่างดีในเวลาที่เหลือนะครับ ก็ขอบคุณแฟนๆกีฬาทุกท่านนะครับที่มาติดตามชมและเชียร์พวกเราทราบว่าหลายคนก็ได้บินมาจากประเทศไทยมาเชียร์ที่สนามเลยว่าพวกเรารู้สึกดีใจมากๆนะครับ แล้วก็ แฟนๆได้มาเชียร์พวกเราเนี่ยเกือบจะเต็มสนามเลยวันนี้เยอะมากนะแล้วก็ต้องคงขอขอบคุณแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลที่อยู่ที่เมืองไทยด้วยที่ส่งกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ พวกเราจะพยายามทำอย่างเต็มที่นะให้ดีที่สุดในอีก 2 เกมที่เหลือนะครับ ขอบพระคุณครับ
เกมที่ผ่านมาหนูมองว่าทีมอิตาลีอะค่ะเขาเต็มที่กับเรามากเขาแบบเอาตัวหลักของเขาลงมาเล่นกับเราเลยในเซตที่1เซตที่2อย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เรา เขาเรียกว่าเป็นเกมที่ดีกับเราค่ะ เพราะเราได้เล่นกับเบอร์หนึ่งของโลกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีให้กับ น้องๆหลาย ๆ คนด้วยค่ะ หนูว่ารูปแบบในวันนี้เราเล่นได้ค่อนข้างดีนะคะ เรามีการ mix บอลผสมในแบบที่เป็นสไตล์ของเราค่ะ อันเนี้ยเราต้องเก็บข้อเนี้ยไว้ให้ดีเลยค่ะ แล้วก็เอาไปใช้ในแมตช์ต่อๆไปค่ะ ส่งท้าย สองแมตช์ที่เหลือก็เป็นแมตช์สำคัญค่ะ เพราะว่าทีมเช็กกับทีมบัลแกเรียเองหนูว่าเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างทีมเช็กในวันที่เมื่อวานที่เจอกับจีนอ่ะเขาเล่นด้วย performance ที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นด้วย performance ที่ดีของเราด้วย แล้วก็เราจะไม่ประมาทเล่นให้สนุกอยู่ในฟอร์มของเราอยู่ในเกมของเรา แล้วก็control timing ของเราให้ดีค่ะ